สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับครูเที่ยงนะครับผมวันนี้มารีวิวนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดอ่าถือว่าเป็นคีย์บอร์ดยุค เก้าสิบก็ว่าได้นะครับเนาะตัวนี้ถือว่าหลายปีแล้วครับนะยี่ห้อนี้ก็เพิ่งเป็นเครื่องแรกที่ครูเที่ยงสิรีวิวนะครับก็คือ Technics นะครับเป็นคีย์บอร์ดยี่ห้อ Technics นะครับ เค เอ็น หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ หรือว่า เค เอ็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับท่านใดที่เคยเล่นสมัยเก่าๆก็สิเคยเห็นนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นแผ่นดิสนะครับเด้อนะครับมีแผ่นดิสแถมไปให้พร้อมแต่ว่าครูเที่ยงใส่บ่เป็นอันนี้คือเอามารีวิวนะครับเพื่อท่านใดอยากเอาไปเล่นนะครับอยากมักในน้ำเสียงนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นมีอ่า pitch bend ด้วยอ่ามีตัว modulation นะครับอ่าอันนี้ใส่ได้นะครับปกตินะครับอันนี้เป็น volume นะครับลำโพงนี่ในเครื่องเขาเนี่ยโอ้ดังแฮงครับเหมาะสำหรับซื้อไปนะครับซื้อไปซ้อมเล่นอยู่บ้านนะครับแบบบ่ได้ว่าคิดว่าสิไปออกงานนะครับตัวนี้เหมาะเลยนะครับผมตัวนี้หน้าจอกะพอพอพอเห็นนะครับผมอ่ะพอเห็นอยู่นะครับก็บ่ได้ถือว่าอันนี้แต่ว่าก็มีบางจุดที่หายไปนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาก็แล้วกันนะครับท่านใดเดี๋ยวผมจะบอกว่าขายเท่าไหร่นะครับหลายท่านก็สงสัยแล้วนะครับตัวนี้ครูเที่ยงขายอยู่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผม สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผมจังหวะมีแผ่นดิสพร้อมนะครับนี่นี่มีแผ่นดิสให้ยังสี่นะครับแต่ว่าครูเที่ยงเฮ็ดบ่เป็นนะครับยอมรับได้ว่ารุ่นนี้นี่คือเฮ็ดบ่เป็นเลยครับไม่ถนัดเลยแต่ว่านี่คือซื้อมาศึกษานะครับซื้อมาศึกษาแล้วก็เพื่อว่าท่านใดนะครับอยากเอาไปฝึกเล่นนะครับอยากเอาไปสานต่อนะครับชอบในน้ำเสียงของเขานะครับนะฟังเสียงเบิ้งนะครับตัวนี้สิมีจังหวะนะครับมีเรื่องของเมน manual sequence pad นะครับตัวนี้นะครับเขาสิมีตั้งค่าได้พร้อมนะครับแต่ว่าคุณอย่างอันนี้ก็บอบอบถนัดอีดีนะครับยอมรับเลยว่าถนัดนะครับ rhythm นะครับจังหวะมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจังหวะนะครับเวลาจะปรับจังหวะเข้ามากดตรงนี้ครับ rhythm ตรงนี้นะครับตัวนี้คุณยังใส่อ่าอยู่ที่อ่าจังหวะจังหวะโบริโลนะครับอ่าจังหวะโบริโลนะครับตอนนี้ใส่โบริโลอยู่นะครับเขาก็สิปรับจังหวะเขาก็ begin กับลบลงมานะครับอ่า begin โบริโลนะครับอยู่ติดๆกันนะครับช้าๆๆจังซี่นะครับอันนี้ tempo อยู่นี่ครับปรับความเร็วกับกดอ่ากดย้ำครับมันจะเปลี่ยน tempo ครับอ่าอ่าปรับสายเร็วอยู่นี่ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเสียงเขาก็จะมากดตรงนี้นะครับ sound part นะครับแต่ว่าตัวนี้คือตัวนี้มัน save เสียงได้ทั้งหมดห้าเสียงสองแบงค์นะครับมีแบงค์ A กับแบงค์ B นะครับนี่กดปุ๊บมันจะขึ้นไปแบงค์ A มันก็จะได้ห้าเสียงนะครับนี่ก็จะได้ห้าเสียงนี่ได้ห้าเสียงนะครับวิธีการ save กับเท่าที่คุณยังเบิ่งก็คือแต่ว่าเขาเขากดปุ๊บเขาไปเลือกเสียงนะครับเช่นอันนี้เป็นเสียงเปียโนนะครับจะเอาเป็นเสียงอีหยังล่ะแต่ว่าครับเลือกเสียง อ่าเดี๋ยวสมมติคุณจะสิเลือกเสียงเป็น เดี๋ยวจากเสียงหนึ่ง อ่ามาริมบ้า สมมติคุณจะเสียงเสียงมาริมบ้ามาไว้มาไว้ปุ่มที่สองนี่ครับ ในในแบ่ง A นะครับตอนนี้ไฟอยู่แบ่ง A เขากดแบ่งนี่มันจะสลับขึ้น A A กับ B นะครับ อยู่แบ่ง A ใช่ว่า ได้เสียงแล้วคุณก็กดเซตนะครับกดเซตค้างไว้แล้วก็ลงเลขที่สองนะครับปึ๊บนี่นะครับ นี่ก็จะมาละอ่ะอ่ะปุ่มแรกก็จะเป็นเปียโน อ่าเห็นป่ะครับเซฟเลยเหรอครับ อ่าปุ่มที่สาม อ่าจังสินะครับเสียงปุ่มที่สี่ กีตาร์นะครับ ห้า sweep pad นะครับ อ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเรียนให้เบิ่งนะครับผม วิธีการคอร์ดก็คือเขาต้องมากด auto chord นะครับ auto play chord ตัวนี้จะโซโล่กลองได้สองตัวนะครับโซโล่หนึ่งกับโซโล่สอง fill หนึ่งกับ fill สองนะครับแต่ว่าจังหวะกลอง สิมีทั้งเบิดสี่จังหวะนะครับนี่จังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองจังหวะที่สามจังหวะที่สี่นะครับนี่ นะครับอันนี้คือจังหวะโบลิโรจังหวะเดียวมีสี่ มีสี่ variation นะครับแต่ว่าปุ่มโซปุ่มโซโล่สิออกมาอยู่นี่นะครับมันจะแยกกันนะครับมันจะแยกกัน นะครับอันนี้ปุ่มสตาร์ท อันนี้ก็ยังใส่จังหวะที่ ที่สามแล้วกันนะครับ สว่าสิเล่นลองเล่นเบิ่งนะครับ โซโล่ เปลี่ยนเสียง อ่านะครับอันนี้คือแบ่งที่หนึ่งกับสิมีอยู่หาเสียงครับวิธี save ก็คือเข้ามากดซาวหาหาเสียงนะครับกดบวกลบก็ได้นะครับซาวก็จะมีสองร้อย สองร้อยสี่สิบเสียงนะครับเสียงนี่สิมีอยู่สองร้อยสี่สิบเสียงฝั่งนี้จังหวะสิอยู่ฝั่งนี้นะครับวิธีการหาเสียงคือกดตัวนี้แล้วก็ บวกลบก็ได้นะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เสียงก็สิค่อนข้างจะหลายนะครับผมตัวนี้มีการ ผสมเสียงหนึ่งเสียงสองได้ด้วยนะครับเสียงหนึ่งเสียงสองนะครับ อันนี้มือซ้ายนะเขาก็ปิดไว้นะครับเวลาเขาเล่นคอร์ดเขาก็ปิดมือซ้ายไว้นะครับ อันนี้จะไปแบ่ง B นะครับคุณจะเห็นไว้แบ่ง B กดว่าปุ๊บแบ่ง B ปุ๊บกดปุ่มที่หนึ่ง นะครับ ปุ่มที่สอง กีตาร์นะครับอันนี้แต่งไว้ คุณแต่งวิธีการ แอคคอร์เดียน อ่ะนะครับผมคีย์บอร์ดบ่ถึง ห้าพัน ได้ครับเด้อตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่าเอาไปไว้เล่นนะครับริมก็ออกเหลืองนะครับตามอายุการใช้งานเนาะนะครับผมอันนี้ ปุ่มที่สี่ เสียงแซกโซโฟนนะครับถือว่าดังดีนะครับ แซกโซโฟนครับปุ่มที่ห้าเสียงสตริง อ่า นะครับผมสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่ครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับเดี๋ยวลองลองเดี๋ยวลองปิดเบิ้งนะครับผมว่ามันสิดับบ่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองปิดเบิ้งนะครับเปิดเข้ามานะครับ ตัวนี้จะมีเป็นต่อเครื่องเสียงได้นะครับมี foot switch พร้อมมีครับมีช่องเสียบ pedal เนี่ยครับ อ่าแสดงว่าเสียงยังอยู่ครับ อันนี้ อาจสิด้วย เสียงที่ เดี๋ยวลองเล่นเบิ้งนะครับเป็นจังหวะโบเลโรแล้วกันนะครับตัวนี้ลงลงจังหวะบ่ได้นะครับหรืออาจสิลงได้คุณยังบ่ฮู้นะครับแต่ว่าตัวนี้คือ อันนี้คุณยังบ่ได้เล่นอันนี้คุณยังเอาจังหวะในเครื่องนะครับเล่นเล่นโบเลโรในเครื่องเลยนะครับ นะ มาลองเบิ้งครับผม เปลี่ยนเสียง โซโล่ครับ อ่าอันนี้ variation ที่สองนะครับ มันก็ดีอีกจังหวะหนึ่งครับ อันนี้เป็นจังหวะที่หนึ่งครับ อ่าก็สิก็สิเป็นอีกจังหวะหนึ่งนะครับ อันนี้สองก็จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งแต่ว่าโบลิโลคือเก่านะครับ อันนี้สาม อันนี้สี่ อ่าความ รายละเอียดก็จะต่างกันไปนะครับในแต่ละอันนะครับแต่ว่าโซโล่ใส่ได้สองตัวนะครับโซโล่สองตัว อ่าอันนี้ intro นะครับ intro ending อันนี้ ending ครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับ ท่านใดเอาไป เอาไปเล่น บริซีเรียสกับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ครับเล่นเพลงเก่าๆนะครับเล่นจังหวะโบลิโลเน้นเน้นโบลิโล begin นะครับผมช้าช้าๆก็มีนะครับ ช้าช้าๆก็จะอยู่จังหวะนี้นะครับร้อยสิบสามนะครับเขาก็ อ่าก็ปรับความเร็วครับ อ่ากด tap tempo นะครับผม อ่า อ่าปุ่มนี้แต่จะใส่บ่ได้ครับนี่ <laughs> อันตรงปรับเนี่ยใส่บ่ได้นะครับเขาก็ใส่วิธีการกดตัวนี้เอานะครับสามชา ย้ำไปเลยครับ ความเร็วอยากซ่ากดไปเลย อ่าเขาอยากเร็วกดเร็วขึ้น อ่าเร็วขึ้นแล้วครับนี่กด tap tempo ดีนะครับเด้อ โซโล่ อ่านะครับผมประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใส่ซ้อมใส่เล่นได้นะครับผมใช้ซ้อมใส่เล่นได้เสียงถือว่า ถือว่าใส่ได้เลยนะครับผมในราคา สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผมอันนี้รวมส่งแล้วกันนะครับผมตัวนี้ตัวใหญ่แห้งนะครับ หนักมากถ้าเป็นไปได้อยากให้มารับนะครับผมอ่าถ่ายมารับเอาอยู่มหาสารคามนะครับ ถ้ารับเอาเอาอย่างสี่ครับถ้ารับนะครับถ้ามารับ กูยังให้ สี่พันห้าร้อย นะครับผมให้ สี่พันห้าร้อย แถมหนังสือโน้ตพร้อมครับ นะครับเพราะว่าบ่อยากส่งนะครับมันมันมันของมันหนักนะครับ มันหนักแล้วทีนี้มัน มันมีโอกาสแตกหักได้นะครับผม ถ้าบ่มีคนถ้าถ้าบ่มีคนเอาก็สิเก็บไว้นะครับเก็บไว้ถ้าเล่นนะครับอนุรักษ์ไว้นะครับนี่มี เอ็ม วัน ตัวนึงนะครับเก่าๆอนุรักษ์ไว้ นะครับรุ่นเก่าๆเอาไว้ฟังเสียงนะครับ เสียงก็ถือว่า ใช้ง่ายนะครับเนี่ยเลือกเลือกเสียงมาเลือกเสียงมาเก็บไว้นี่ได้เลยนะครับผม สำหรับผู้ที่ ชอบนะครับเด้อนี่นะครับลำโพงลำโพงนี่ถือว่าลำโพงตัวเขานี่ดังดังแรงนะครับ ดังแรงเลยนะครับอันนี้เปิด ว่ากูยังบ่ได้อันบ่บ่ท่านได้รีวิวนะครับเปิดนิดเดียวครับ แต่ว่าตอนนี้กูยังใส่แจ็คเอ่อเอาแจ็คเสียบหูโฟนไว้บ่ให้มันดังลำโพงนะครับเพราะฉะนั้นมันจะดังดังออกมาแห้งโพด นะครับสามารถใส่หูฟังได้นะครับหรือสามารถ จะทำเป็น เสียง เล่นเปียโนได้นะครับเดี๋ยวลองเบิ่ง อ่าเขาจะ บ่อยากให้มันปึ๊บปิดคอร์ด นี่ครับผมเสียงดังดีนะครับเอาไปเล่นฝึกเปียโนก็ได้นะครับ นี่ครับผม อันนี้เสียงเปียโนนะครับ สำหรับท่านใดที่มักเสียงแบบ เก่าๆนะครับผมถือว่ายังดังดีอยู่ อ่านะครับผมวันนี้เป็นการรีวิวเสียงเปียโนนะครับในลายอีสานนะครับลายแม่ห้างกล่อมลูกนะครับผม อ่ะถ้าได้สนใจติดต่อเข้ามาครับเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ สี่พันห้าร้อย รับเองนะครับผม สี่พันแปดร้อย ถือว่าเป็นราคาส่งให้นะครับ ตัวนี้ราคาถูกมากๆเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบสมัยก่อนนี่โอ้ราคาหลายตังค์นะครับตัวนี้ ครับ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้พอไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ